สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นสูตรสี่ตัวตรงนะคะ สี่ตัวปักหลักเรียบร้อยนะคะ สูตรที่นำมาใช้นะคะในรอบนี้ ตัวเลขตามไฮไลท์เลยนะคะ หลักหมื่นนะ หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณด้วยสี่นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสอง บวกด้วยเก้าคงที่ สูตรที่สองนะคะ แปด อ่า หลักหมื่นนะ หลักหมื่นคูณด้วยหกบวกด้วยหลักสิบนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วยสี่คงที่ สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสองบวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยคูณด้วยสามบวกด้วยหลักสิบคูณด้วยห้าและบวกด้วยเจ็ดคงที่ ต่อมาสูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่นบวกหลักพันคูณด้วยสามบวกหลักหน่วยคูณด้วยห้าและบวกด้วยสองคงที่นะคะ สูตรนี้นะคะของเราคำนวณได้สถิติย้อนหลังทั้งหมดสามงวดนะคะ เริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นงวดแรกนะคะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับสูตรแรกนะคะ ตัวเลขตามไฮไลท์เลยนะคะ ตัวเลขที่นำมาบวกตามไฮไลท์เลยนะ มาเริ่มกันที่สูตรแรกนะคะ สูตรแรกตัวเลขตัวแรกนะคะ เลขแปดนะ เลขแปด บวกด้วยเจ็ดคูณสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใช้ตัวหลังก็คือเลขแปดนะคะ บวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่ และบวกด้วยเก้าคงที่ แปด สอง สิบหกนะคะ หกบวกสี่เป็นสิบนะคะ บวกเก้าเป็นสิบเก้า ตัวเลขตัวแรกนะคะ ได้เป็นเก้า ตัวที่สองนะคะ แปด หก แปด หก สี่สิบแปด บวกด้วยศูนย์นะคะ บวกด้วยเจ็ด และสี่คงที่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า มาตัวที่สามนะคะ แปด สอง สิบหก ได้หก บวกด้วยสาม สอง เป็นหก ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์นะคะ และบวกด้วยเจ็ดคงที่ หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า ตัวที่สี่นะคะ เลขแปด บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ได้ห้าและสองคงที่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก ตัวเลขในรอบวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวเลขที่คำนวณ เก้าเก้าเก้าหก นะคะ สี่ตัวนะ ผลที่ออกก็คือ เก้าเก้าเก้าหก สี่ตัวตรงนะคะ ครบเนาะ มาต่อวันที่ยี่สิบสองนะคะ วันที่ยี่สิบสองเดือนตุลางวดที่สองนะคะ วันที่ยี่สิบสองตัวแรกนะคะ เลขเจ็ด บวกด้วย เก้าสี่ สามสิบหก บวกด้วยหกคูณสอง หกสอง สิบสอง และบวกด้วยเก้าคงที่ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ ตัวที่สอง เจ็ดหกสี่สิบสอง บวกด้วยเก้านะคะ บวกด้วยหก และบวกด้วยสี่คงที่ หกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์ เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด เห็นไหมเนี่ย เห็นมั้ง ได้หนึ่งนะคะ ตัวที่สาม เจ็ดสองสิบสี่ บวกเก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าห้าสี่สิบห้า และเจ็ดคงที่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม ตัวที่สี่นะคะ เลขเจ็ด บวกด้วยเก้าสามยี่สิบเจ็ด หกห้าสามสิบได้ศูนย์ และสองคงที่ เจ็ดสองสิบสี่ สี่บวกสองเป็นหก ตัวเลขวันที่ยี่สิบสองนะคะ คำนวณสี่หนึ่งสามหก ผลที่ออกก็คือหกสามสี่หนึ่งนะคะ สี่ตัวมาครบแต่สลับตำแหน่งนะคะ ต่อมางวดที่สามนะ งวดที่สามวันที่ยี่สิบหกนะคะ ตัวแรกเลขหนึ่งนะ บวกด้วย หกสี่ยี่สิบสี่ หนึ่งคูณสองได้สอง และบวกด้วยเก้าคงที่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ สี่บวกสองเท่ากับหก ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สอง หนึ่งคูณหกได้หก บวกด้วยสี่ บวกด้วยหนึ่ง และสี่คงที่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ตัวที่สามนะคะ หนึ่งคูณสองได้สอง บวกด้วยสาม สาม เก้า บวกด้วยห้า สี่ ยี่สิบ ได้ศูนย์ และบวกด้วยเจ็ดคงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่ เลขหนึ่งนะคะ หนึ่ง บวกด้วยหก สาม สิบแปด หนึ่งคูณห้าได้ห้า และบวกด้วยสองคงที่ แปด เก้า เก้า บวกห้าเป็นสิบสี่ สี่ บวกสองเป็นหก วันที่ยี่สิบหก ตัวเลขคำนวณ หก ห้า แปด หก นะคะ ผลที่ได้ก็คือผลที่ออกเนาะ วันที่สิบเก้า เดือนตุลา ห้า หก แปด หก นะคะ หก สองตัวนะ มาครบนะคะ มาต่อกันงวดปัจจุบันก็คือรอบของวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะคะ วันจันทร์นี้เนาะ วันจันทร์ที่จะถึงนะคะ ตัวแรก แปด บวกด้วย ห้า สี่ ยี่สิบ ได้ศูนย์ หก สอง สิบสอง และเก้าคงที่ แปด บวกสอง เป็นสิบ บวกเก้า เป็นสิบเก้า ใช้ตัวหลังก็คือเลขเก้า สูตรที่สองนะคะ แปด หก สี่สิบแปด บวกด้วย แปด บวกด้วยหก และสี่คงที่ แปด สอง สิบหก หก บวกหก เป็นสิบสอง สอง บวกสี่ เท่ากับ หก ต่อมาสูตรที่สาม แปด สอง สิบหก บวกด้วย หก สาม สิบแปด แปด ห้า สี่สิบ ได้ศูนย์ บวกเจ็ดคงที่ แปด บวกหก เป็นสิบสี่ สี่ บวกเจ็ด เท่ากับสิบเอ็ด ได้หนึ่ง สูตรที่สี่นะคะ เลขแปด บวกด้วย ห้า สามสิบห้า หก ห้า สามสิบ ได้ศูนย์ และบวกด้วยสองคงที่ แปด บวกห้า เท่ากับสิบสาม สาม บวกสอง เท่ากับห้า ตัวเลขในรอบของวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะคะ วันจันทร์นะคะ ตัวเลขชุดเดียวของเรานะคะ ในรอบนี้ฟันธงอ่าไม่ได้ฟันธงเนาะ ตัวเลขปักหลักนะคะ ปักหลักสี่ตัวตรงให้แล้วก็จะเป็น เก้า หก หนึ่ง ห้า นะคะ เก้า หก หนึ่ง ห้า นะ ตัวเลขนะคะ สามตัวสามตัวของสูตรนี้นะ ก็จะได้เป็น เก้า หก หนึ่ง นะคะ เก้า หก ห้า เก้า หนึ่ง ห้า แล้วก็ หก หนึ่ง ห้า นะคะ สามตัวแบ่งได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ ส่วนสองตัวนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง หก ห้า แล้วก็ หนึ่ง ห้า สอง สี่ หก สามตัวได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ แล้วก็สองตัวได้ทั้งหมดหกชุด ในรอบของวันจันทร์นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ